ประเด็นที่สองครับ เป็นกรณีที่ปปช.ได้บอกว่าที่นายกจะขอเลื่อน ยืดระยะเวลาออกไปในการชี้แจง ข้อกล่าวหาจำนำข้าวขอเลื่อนไป สี่สิบห้า วันยืดออกไป สุดท้ายปปช.ก็ไม่อนุญาตตามนั้นนะครับ แล้วก็บอกว่าให้เวลานายกภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม วันนี้ ยี่สิบเก้า นะครับ สามสิบ เนี่ยวันเลือกตั้งสว สามสิบเอ็ด วันจันทร์ ซึ่งปปช.นั้นได้กำหนดเป็นเส้นตายเดดไลน์ไว้ วันนี้ครับ มันเหนือมันเลยจากคำว่าสองมาตรฐาน ที่คนตั้งคำถามว่าปปช.ทำแบบนี้ เป็นสองมาตรฐานหรือไม่ เปรียบเทียบสองกรณีคล้ายๆกันคดีจำนำข้าว ของนายกยิ่งลักษณ์ใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วส่งเอกสารมา สองร้อยแปดสิบ หน้ามากล่าวหาให้เวลาชี้แจง สาม วัน แต่คดีทุจริตของอภิสิทธิ์ ห้า ปีแล้วครับ ยังหาเอกสารไม่เจอ คดียิ่งลักษณ์เร็วปานติดจรวด คดีของอภิสิทธิ์ช้ายิ่งกว่าเรือเกลือ เพราะฉะนั้น ปปช.ควรให้ความเป็นธรรมอย่างเท่าเทียมต่อผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ถูกกล่าวหาทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน และผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคนในสังคม อยากจะทราบเหตุผลที่แท้จริงว่า ทำไม ถึงไม่สามารถ ยืดระยะเวลาการชี้แจงของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ออกไปได้ อยากให้ชี้แจงจริงๆจังๆที่เป็นเหตุผลเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ว่าทำไมยืดระยะเวลาออกไปไม่ได้ เพราะว่าถ้าท่านไม่ชี้แจงหรือชี้แจงไม่ชัดแบบที่ผ่านมานั้น ก็จะปล่อยให้ประชาชนสับสนแล้วก็ขาดความเชื่อมั่น ในการทำงานของท่าน ซึ่งสะท้อนไปถึงองค์กรอิสระอื่นๆบางคนบอกว่าที่ปปช.จะอ่านคำตัดสินจำนำข้าวเนี่ยไม่ต้องอ่านก็ได้ เพราะรู้แล้วว่าผลคืออะไร ท่านอย่าได้ปล่อยให้ประชาชนได้มโนไปเองนะครับว่าเหตุผลที่แท้จริงนั้นคือการเร่งรัด ตามกระบวนการหรือยุทธศาสตร์ที่วางไว้หรือไม่ เขามีแผนยุทธศาสตร์นะครับยุทธศาสตร์ที่ว่าก็คือยุทธศาสตร์โค่นมะม่วงทั้งต้น ก่อนวันที่สามสิบเมษายนเพราะอะไรครับ เพราะมันเชื่อมโยงกับกปปส.ที่ประกาศว่า น่าจะได้กลับบ้านช่วงสงกรานต์ และอีกปัจจัยหนึ่งที่จะต้องเช็คบิลโค่นมะม่วงทั้งต้นก่อนวันที่สามสิบเมษายนเพราะว่าทหารเกณฑ์เนี่ยครับจะปลดประจำการในวันที่สามสิบเมษายน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบังเกอร์ อาจจะไม่เหลืออยู่เป็นเพื่อนปปช.ดังนั้น นี่คือเหตุผลที่แท้จริงหรือไม่ ที่ต้องเร่งรัด ในการที่จะรีบตัดสินคดีจำนำข้าว โดยเร่งรีบเร่งด่วนที่สุด ส่วนการที่คุณหมอวรงค์บอกว่านายกเนี่ย อาจจะส่งสัญญาณให้คนเสื้อแดง ออกมาป่วนปปช ขอเรียนว่าถ้าการตัดสินมันค้านสายตา เราเห็นได้นะครับในฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกเนี่ยกรรมการตัดสินไม่เป็นธรรมออกจากสนามไม่ได้เราเคยมีนะครับดังนั้น ถ้าความยุติธรรมไม่มีสามัคคีไม่เกิด และยืนยันไม่มีการปลุกระดมไม่มีการเป่านกหวีดครับพี่น้องประชาชนเขารอดูการตัดสินครั้งนี้ซึ่งน่าจะถือเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ให้โอกาสกับปปชได้ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา ความจริงถ้าทุกคนทำหน้าที่ของตนเองอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการรับธงใครมาจัดการมาดำเนินการเรื่องอะไรภายในกรอบระยะเวลาที่กำหนดก็เชื่อว่าไม่มีอะไรต้องตื่นตระหนกครับไม่มีอะไรที่จะต้องมีคนคุ้มกันไม่ต้องตั้งบังเกอร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบังเกอร์นะครับ